สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ลุงเฉลยก็ จะมาเฉลยแบบหัดของป .5 เล่ม 1 แบบหัดที่ 1.4 โอเค มาเรามาเริ่มกัน ข้อ 1 เนี่ย แสดงวิธีเปรียบเทียบและจำนวนคละ ถ้าหากว่าที่เรียนมาเนี่ยข้อ 1 เราจะเปรียบเทียบตัวจำนวนเต็มก่อน ว่ามีค่าต่างกันไหม เราได้สรุปกันง่ายๆนะ เราเห็นเลยว่าเนื่องจากอะไร เนื่องจาก 11 ทำไมเนาะ11 มันน้อยกว่า 12 ดังนั้นตอบได้เลย ดังนั้น 11 เศษ9ส่วน 10 จึงน้อยกว่า 12 เศษ1ส่วน 4คำตอบครับจบ 9 11 เศษ9ส่วน 10 น้อยกว่า 12 เศษ1ส่วน 4ข้อ 2 เรามาดูตัวหน้า9 กับ 9 เป็นไงเท่ากัน ก็ดังนั้นเราก็เลยต้อง ใช้การเปรียบเทียบของ เลขตัวหลัง โอเคนะครับ เลขเศษส่วนเนี่ย เราก็มาเนื่องจากอะไรก่อน เนื่องจาก 9 เท่ากับ 9 ก็เลยเปรียบเทียบ 5 ส่วน 10 กับ 6 ส่วน 12เรามาดูถ้าเทียบเท่ากับเศษ1ส่วน 2 แล้วกันนะครับ5 ส่วน 10 ถ้าตัดกันแล้วก็เท่ากับ1ส่วน 2 แล้วก็6 ส่วน 12 เนี่ย ก็เท่ากับเท่าไหร่1ส่วน 2 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไร แสดงว่า5 ส่วน 10 มันก็จะเท่ากับ6ส่วน 12 คำตอบคือ ดังนั้น 2 ค่านี้ทำไมเท่ากันนะครับเด็กๆ5เศษ9 9เศษ5ส่วน 10 จึงเท่ากับ9เศษ6ส่วน 12 ตอบครับ เท่ากัน เรียบร้อยจาก2ข้อทันไหมไม่ทันก็หยุดจอก่อนได้นะเด็กๆแล้วก็ จดไป ข้อ 3การเปรียบเทียบแรกก็คือดูเลขตัวหน้า3เท่ากับ3ก็เลยบอกว่าเนื่องจากอะไร เนื่องจาก3เท่ากับ3เราก็เลยต้องมาดูตัวเศษส่วน เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ4ส่วน6กับ5ส่วน9แล้วเรามาดูกัน เราทำให้ตัวเศษเนี่ยเท่ากันโดยการเอาเลขจำนวน ค่าคอรนอเนี่ยมา ทำให้เศษส่วนเท่ากัน เดี๋ยวลุงทำให้เลย เขียนตามเลยนะ4ส่วน6เท่ากับ4คูณ3ส่วน6คูณ3เท่ากับ6คูณ3ได้18 4คูณ3ได้12คราวนี้เรามาเปรียบเทียบอีกอันหนึ่งคือ5ส่วน9เดี๋ยว ลุงเฉลยเปลี่ยนสีนะจะได้ แยกบรรทัดให้ชัดๆ5ส่วน9ก็เอา5คูณด้วย2แล้วก็9คูณด้วย2ส่วนมันจะเท่ากับ18ส่วนข้างบนก็เท่ากับ10เรามาเปรียบเทียบเลยว่า12กับ10อะไรมากกว่ากัน12มากกว่าดังนั้น จะเห็นได้ว่า3เศษ4ส่วน6จึง มากกว่า3เศษ5ส่วน9ไม่งงนะครับสี แดงมากกว่าสีดำ อันเนี้ย ค่าตัวนี้ ค่าตัวนี้ มากกว่าค่าตัวล่าง เลยเป็นคำตอบที่ต้องตอบตามนี้ มาดู ต่อไปเหมือนเดิม8เท่ากับ8ใช่ไหมเราก็ดูตัวนี้ต่อว่าเศษกับส่วนเท่ากันไหมเนื่องจาก เดี๋ยวลุงจะพยายามเขียนให้ ชัดๆหน่อย8เท่ากับ8เปรียบเทียบ ตัว2ส่วน7กับ2ส่วน42ส่วน4เท่ากับเท่าไหร่1ส่วน2ถูกไหม ซึ่ง2ส่วน7ทำไม น้อยกว่า1ส่วน2 1ส่วน2มาได้ไงเดี๋ยวลุงบอกว่า2ส่วน4เนี่ย2ส่วน4เนี่ย ถ้าตัดเป็นเศษส่วนส่วนต่ำก็คือ1ส่วน2เพราะ ไม่งงนะเด็กๆ2หาร2ได้1 2หาร4ได้เท่ากับ2ก็เลยได้ค่าว่า2ส่วน7จะน้อยกว่า1ส่วน2ก็เลยแสดงว่าอะไร ก็เลยแสดงว่า2ส่วน7ก็จะ น้อยกว่า2ส่วน4ตอบเลยว่า ดังนั้น 8 เศษ2ส่วน7จึงน้อยกว่า8เศษ2ส่วน4เนี่ยที่มาที่ไปโอเคนะครับอ่ะข้อ4เสร็จก็ต้องเป็นข้อ5ต่อ โอ้ตัวเลขเยอะไม่เป็นไรเราทำได้ทุกข้ออยู่แล้ว เหมือนเดิมเลขต้นคือ7กับ7เท่ากันก็ดูตัวเศษกับ เศษส่วนนะ เนื่องจากอะไร เนื่องจาก7เท่ากับ7เปรียบเทียบ11ส่วน18กับ13ส่วน27ซึ่ง11ส่วน18เนี่ยน้อยกว่า1ส่วน2และ3ส่วน27น้อยกว่า1ส่วน2ซึ่ง11ส่วน18มากกว่า1ส่วน2และ3ส่วน27น้อยกว่า1ส่วน2แสดงว่า11ส่วน18ก็จะต้องมากกว่า13ส่วน27อ่ะ ตอบ ดังนั้น7เศษ11ส่วน18จึงมากกว่า7เศษ13ส่วน27อ่ะต่อไปนะ การบ้านเยอะก็ต้องทำเยอะ ต่อไป7ส่วนขอโทษทีเอาใหม่ ข้อ6 15ส่วน4เท่ากับเท่าไหร่3เศษ3ส่วน4ก็เลยเปรียบเทียบว่า3เศษ3ส่วน4กับ2เศษ5ส่วน6ดูนะดูตัวนี้นะ3ตัวนี้เทียบกับ2เรารู้ว่า3มากกว่า2ก็เลยเปรียบเทียบว่า ดังนั้นไม่ใช่ดังนั้นเปรียบเทียบ3เศษ3ส่วน4กับ2เศษ5ส่วน6พบว่า3มากกว่า2ตอบได้เลยครับ ดังนั้น15ส่วน4จึงมากกว่า2เศษ5ส่วน6จบแล้วครับข้อ6ต่อไปข้อ7นะข้อ7 เรามาดู ตัวนี้ว่า มีค่าเท่าไหร่เราหาก่อน68ส่วน10เท่ากับเท่าไหร่6เศษ8ส่วน10หรือตัดเป็นเศษส่วนขั้นต่ำก็คือ6เศษ4ส่วน5ต่อไปเรามาดูว่า6เศษ12ส่วน15เท่ากับเท่าไหร่ตัดเป็นเศษส่วนขั้นต่ำ เอา3มาหาร12ได้4 3หาร5 15ได้5ดังนั้น ค่า2ค่านี้ค่า2ค่านี้ กับ มันเท่ากัน โอเคนะครับ เอาละเดี๋ยวเขียนต่อไปว่า ดัง นั้น6เศษ12ส่วน15จึงเท่ากับ68ส่วน10เรียบร้อยครับตอบได้เลย ต่อไปข้อ8 4เศษ3ส่วน8กับ57ส่วน12เรามาดู57ส่วน12ก่อน57ส่วน12ตัดเป็นเศษส่วนค่าได้4เศษ3ส่วน4ดังนั้นเราเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง57เนี่ยตัวคือได้ค่านี้4ตัวหน้ากับ4ตัวของ57ส่วน12ก็คือ ค่าเท่ากันดังนั้นเปรียบเทียบอะไรเปรียบเทียบตัวเศษส่วน เปรียบเทียบ3ส่วน8กับ3ส่วน4จะเห็นได้ว่า3ส่วน8เนี่ย มีค่าน้อยกว่า1ส่วน2 3ส่วน8มีค่าน้อยกว่า1ส่วน2และอะไร3ส่วน4มีค่ามากกว่า1ส่วน2รู้คำตอบเลยว่า57ส่วน12จะมีค่ามากกว่า4เศษ3ส่วน8ก็เลยตอบว่าแสดงว่า3ขอโทษ4เศษ3ส่วน8จึง น้อยกว่า57ส่วน12 จะเขียนว่าดังนั้นก็ได้จะได้เหมือนกันทุกข้อดังนั้น4เศษ3ส่วน8จึงน้อยกว่า57ส่วน12โอเค งั้นเรามาดูต่อไปข้อ2นะครับ จงเติมตัวเลข ตัวเลขเนี่ยจะเติมอะไรไม่ได้กำหนด ดังนั้นเราก็เลยดูว่าทำยังไงให้ตัวเลขมันมีค่าที่ถูกต้อง5ถ้าเกิด5ขึ้นต้นลงท้ายด้วย3ส่วน8ล่ะ แล้วก็น้อยกว่าเท่าไหร่เศษ2ส่วน3ใช่ไหม คำตอบนี้ใช่นะครับใช่ ข้อ2 2เศษ1ส่วน เท่าไหร่ดี เศษ1ส่วน2จะมากกว่า2เศษ1เท่ากันส่วนก็ต้องมากกว่าส่วน9ไปเลย เอาละต่อไปนะครับ ให้ส่วนมาเราเอาขึ้นต้นด้วยอะไรดี ขึ้นต้นด้วย ชอบเลข4 4เศษ2ส่วน4จะเท่ากับเท่าไหร่ดีเท่ากับเลยนะ ถ้าข้างหน้าก็ต้องเป็น4เศษ3ส่วน6เพราะอะไร เพราะว่า ข้างหน้าเป็น1ส่วน2ข้างหลังก็เป็น1ส่วน2ต่อไปข้อ4นะครับ เรามาดูว่า ให้เลขเท่าไหร่ดีให้เลขเป็น7เศษ6ส่วน7ก็จะมากกว่าเท่าไหร่ เขียน1ก็ได้ถ้าเขียน1มันก็มากกว่าอยู่แล้วถูกไหม หรือเขียนเลขอะไรก็ได้ที่มีค่า ที่มีเลข49บวก5ให้มันน้อยกว่า45ถูกหมดตัวนี้นะครับตัวเนี้ยเขียนตั้งแต่เลข1จนถึงเลข44เนี่ย ถูกทุกข้อ เลขอะไรก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแบบหัดที่ 1.4 เอาไว้เจอกันใหม่ในแบบหัด 1.5 นะจ๊ะ